สวัสดีนะครับพบกับ GuideNicky นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับอุปกรณ์นะครับ ที่ใช้นะครับสำหรับของผมในการทำงานเป็นกะที่รปภนะครับคุ้มกันธนาคารนะครับแล้วก็จะถือว่าเป็นการเชิญชวนนะครับให้กับเพื่อนๆหรือท่านใดที่สนใจนะครับมาร่วมงานกับเรานะครับบริษัทรักษาความปลอดภัยนะครับ กรุงเทพจำกัดครับยังไงลองดูก่อนนะครับผมจะแนะนำให้ดูเบื้องต้นนะครับอ่าอย่างแรกเลยนะครับก็คือเข็มขัดนะครับ เข็มขัดแบบนี้นะครับเป็นเข็มขัดสนามนะครับหรือเข็มขัดที่รปภหรือทหารใช้นะครับมีความหนามากนะครับใช้งานได้อย่างดีนะครับผมบอกก่อนเลยนะครับอ่าอันนี้เป็นอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับที่ต้องมีนะครับแล้วข้างในนะครับเข็มขัดตัวนอกอ่ะจะรัดกับ เข็มขัดข้างในนะครับอ่าตัวนี้นะครับอีกอันนึงนะครับเป็น option เสริมนะครับซึ่งผมก็มีมาใช้โดยส่วนตัวนะครับอย่างแรกนะครับเราเป็นรปภหรือการธนาคารนะครับจะต้องมีไฟฉายนะครับไฟฉายที่สามารถใช้งานได้นะครับมีสักสองหมวดกำลังดีนะครับ มันไม่ได้เป็นเพียงแค่การใช้งานได้อย่างเดียวนะครับการส่องสว่างนะครับจริงๆมันสามารถใช้เป็นอาวุธได้ด้วยนะครับผมต้องบอกคุณก่อนนะครับเราสามารถใช้ไฟฉายในการช่วยขอความช่วยเหลือได้นะครับแล้วก็สามารถใช้มันเป็นอาวุธได้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับคุณจะสามารถเห็นบริเวณนี้นะครับมันค่อนข้างคมนะครับ เราไว้สำหรับทุบนะครับจับในลักษณะนี้ทุบตามข้อมือนะครับ นะตามขมับนะครับตามหัวเข่านะครับ อ่าแล้วก็สามารถใช้โหมดไฟนะครับหาไฟฉายนะครับที่มีโหมดไฟในลักษณะกระพริบนะครับ สามารถนะครับในโหมดกระพริบเนี่ยสามารถ ถ้าเกิดใช้ในที่มืดเนี่ย สามารถใช้ป้องกันตัวของคุณได้ส่องใส่หน้าศัตรูนะครับส่องใส่หน้าคนร้ายที่จะเข้ามาทำร้ายเรานะครับแล้วก็ใช้ทุบในในลักษณะนี้นะครับอ่าแล้วก็สามารถส่องขอความช่วยเหลือได้ด้วยนะครับนี่คือประโยชน์ของไฟฉายนะครับ นะรปภทุกคนต้องมีไฟฉายนะครับไม่มีไฟฉายนี่ก็ถือว่าไม่โอเคนะครับต้องมีไฟฉายนะอ่าด้านนี้ก็มีซองสำหรับใส่ไฟฉายนะครับ มีตัวล็อกได้ค่อนข้างดีนะครับใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับอีกอันหนึงก็คือเอ่อดิ้วนะครับ ดิ้วกระบองนะครับอ่าแนะนำว่าเป็นตัวที่สามารถปรับองศาได้นะครับ ปรับองศาได้นะครับ ประมาณนี้ นะครับเพื่อให้สามารถดึงนะครับใช้งานได้นะครับปกติที่ยังไม่ใช้งานก็อยู่ในลักษณะนี้นะครับแต่เมื่อคุณจะใช้งานนะครับคุณก็ปรับองศานะครับและดึงออกมานะครับอ่า ประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็นดิ้วดิ้วยางนะครับข้างในเป็นแกนเหล็กนะครับ ซึ่งมีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับในระดับระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่าผมนำมาติดตัวไว้ก่อนนะครับเผื่อเอาไว้อย่างน้อยก็ มีไว้ใช้งานอย่างดีกว่าที่เราจะไม่มีนะครับ อ่าพวกนี้พวกดิ้วเนี่ยตีตามข้อมือนะครับ ไว้ตีตามข้อมือจะค่อนข้างเจ็บมากนะครับ แล้วก็ตีตามหัวเข่าครับเนี่ย ตามหัวเข่าที่โคตรเจ็บเลยต้องบอกก่อนนะครับสำหรับดิ้วนะครับแต่ห้ามนำไปตีนะครับบริเวณศีรษะนะครับ อย่างเช่นตีตามขมับนะครับตีตามดั้งจมูกนะครับสามารถทำให้ผู้ที่โดนเนี่ย เสียชีวิตได้นะครับอันนี้ต้องระวังนะครับดิ้วนะครับดิ้วก็มีหลายรูปแบบหลายราคานะครับ ให้คุณเลือกนะครับ ก็เลือกดูนะครับผมแนะนำรุ่นที่มันราคาหลักพันขึ้นไปนะกำลังจะโอเคเลยนะครับเพราะมันสามารถ มันมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็สามารถจับผู้ร้ายนะล็อกได้นะครับล็อกมือล็อกแขนนะครับประมาณนี้นะครับดิ้วนะครับนี่คือดิ้วนะครับที่อุปกรณ์ที่ควรจะมีนะครับ อ่า ประมาณนี้คือซองนะครับซองดิ้วด้วยที่ปรับองศาได้เน้นว่าปรับองศาได้นะครับ อีกอันนึงเป็นกระเป๋าที่ผมมีนะครับผมจะแนะผมจะเปิดให้ดูว่าผมมีอะไรบ้างในกระเป๋านะครับ อ่าอันแรกเลยนะครับ อันนี้ก็อุปกรณ์เล็กน้อยนะครับคือมีดนะครับ มีดนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้พกเท่าไหร่ต้องพกพาอย่างระวังระมัดระวังนะครับ ก็คือถือว่าเป็นอาวุธป้องกันตัวที่ อย่างสุดท้ายที่เราจะใช้นะครับเพื่อความความจำเป็นเท่านั้นนะครับถ้าไม่จำเป็นไม่ใช้นะครับ อันนี้คือมีดนะครับ และผมจะไม่พกพาติดตัวไว้ภายนอกนะครับเพราะว่าผมทำงานอยู่ก็ไม่อยากให้ใครเห็นนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ควรเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าผมแนะนำไว้ว่าควรจะมีนะครับเผื่อไว้ต้อง เอาไว้ทำอย่างอื่นไว้ตัดไว้อะไรเงี้ยไว้เฉือนอย่างอื่นนะครับนะ อีกอันนึงก็เป็นในลักษณะของนะครับ อ่าอาจจะเป็นในเรื่องของครีมนะครับครีมเบตเตอร์เลตนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะเป็นพวกมีอุปกรณ์อย่างอื่นเสริมด้วยนะครับนะไม่ใช่แค่ครีมอย่างเดียวนะครับ มีพวกมันมีมีดมีอะไรอยู่ในนี้นะครับมีไขควงมี อุปกรณ์อื่นๆด้วยนะครับนะเผื่อว่าคุณจะต้องใช้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ชนิดหนึ่งนะครับที่คุณสามารถจะมีไว้ได้นะครับนะ โอเค ตัวสุดท้ายนะครับอีกอันนึงนะครับ ก็ปากกานะครับอ่ารปภต้องมีปากกานะครับไม่มีปากกาไม่ได้นะครับ อีกอันนึงนะครับ อีกอันนึงก็มีพวกยารักษานะครับอาจจะเป็นในเรื่องผมจะมีพวกพลาสเตอร์นะครับ มีอ่าไม่ได้หยิบให้ดูนะครับข้างในผมมีพลาสเตอร์มียาพารานะครับสำหรับเออเผื่อเราไม่สบายนะครับก็ต้องใช้ตรงนี้นะครับอีกอันนึงที่พิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับที่ซึ่งใครๆรปภส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีนะครับ ก็คือ ที คิว นะครับหรือ ที คิว Tourniquet นะครับที่คุณจะเรียกกันนะครับมันเป็นอุปกรณ์ไว้สำหรับการห้ามเลือดนะครับสามารถช่วยชีวิตคุณได้อย่างเอ่อแน่นอนนะครับคือช่วยคุณได้เลยไม่ให้เสียเลือดนะครับคนส่วนใหญ่เราจะเสียชีวิตกันนะครับเพราะว่าเสียเลือดนะครับสมมุติว่าเกิดเหตุขึ้นเราโดนฟันหรือโดนยิงนะครับมันจะทำให้เราเสียเลือดมากเราก็ใช้อุปกรณ์นี้ในการรัดและห้ามเลือดนะครับแต่ผมจะแนะนำว่าต้องเป็น ที คิว นะครับหรือ Tourniquet นะครับที่มี เอ่อคุณภาพเท่านั้นนะครับ อย่างเนี้ยไม่ค่อยดีและไม่มีคุณภาพเท่าไหร่นะครับ ของผมอันนึงที่ผมสั่งมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่อนข้างดีมีคุณภาพนะครับ แต่ยังไม่ได้เก็บมานะครับอยู่ในกระเป๋านะครับ อันนี้เอามาโชว์ให้เป็นตัวอย่างก่อนนะครับเผื่อรปภท่านอื่นจะสนใจนะครับ ไปสามารถเรียนรู้ได้นะครับสำหรับการใช้วิธีการใช้ ที คิว นะครับ มันสามารถช่วยชีวิตคุณได้จริง ๆ นะครับนะผมบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือ ที คิว นะครับ Tourniquet นะครับ อุปกรณ์ห้ามเลือดนะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับหน่วยงานรปภนะครับ ก็คือทางบริษัทนะครับ ให้พกพาอาวุธปืนนะครับ ในเฉพาะพื้นที่นะครับ ก็ปืนขนาดเอ่อจุดสามแปดนะครับ เป็นปืนลูกโม่ Smith and Wesson นะครับ ตัวนี้ลำกล้องอยู่ที่ยาวประมาณ สาม นิ้วนะครับกำลังดีนะครับอ่ามาพร้อมกับซองปืนนะครับ ที่เอ่อการพกพาอาวุธปืนเนี่ยต้องอยู่ในเฉพาะพื้นที่ธนาคารเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถจะพกพาและเดินออกไปด้านนอกนะครับ ธนาคารนอกเขตธนาคารได้นะครับ ซองปืนที่ออกแบบมานะครับ ก็ออกมาออกแบบมาค่อนข้างปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับในบริเวณตรงนี้นะครับเอ่อซองปืนปิดนะครับ ตัวเอ่อไกนะครับ ไม่ให้เผลอเราเอานิ้วเข้าไปใส่ได้นะครับอ่าแล้วก็ในตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ ตัวล็อกนะครับ จะคอยล็อกไว้ตลอดนะครับ ต้องใส่ไว้ตลอดนะครับ เพราะว่าป้องกันนะครับ การที่จะให้ใครมาเหนียวนกเล่นนะครับ หรือว่าตัวเราเองเผลอนะครับไปเหนียวนกดับอ่าจะทำให้เกิดเอ่ออันตรายได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเราต้องล็อกไว้เสมอนะครับ ล็อกไว้ตลอดเวลานะครับอ่าป้องกันการเหนียวนกนะครับ โดยที่ไม่ตั้งใจนะครับ และก็ส่วนหนึ่งซองแบบนี้เนี่ยมันออกแบบมานะครับ เพื่อป้องกันนะครับ การแย่งปืนด้วยนะครับนะถ้าเราฝึกการแย่งปืนมาเราจะรู้นะครับว่าจะต้องทำยังไงนะครับ อ่าแล้วก็เวลาเราพกพาอาวุธปืนนะครับ อยู่ในบริเวณนี้นะครับ ไม่จะไม่มีความจำเป็นนะครับ ไม่ต้องไปจับเล่นนะครับ ขณะปฏิบัติงานอยู่นะครับนะไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปแตะไปต้องนะครับนะซองปืนนะครับ ปากกระบอกปืนนะครับ ทาบลงนะครับ กับตะเข็บกางเกงนะครับ ในพอพอดีกันนะครับ แล้วก็ไม่ควรย้ายซองปืนไปด้านหน้านะครับ เหมือนคาวบอยหรือว่าทางด้านหลังนะครับ อันนี้ไม่เหมาะสมนะครับนะอยู่บริเวณตรงกับตะเข็บกางเกงจะดีที่สุดนะครับนะในส่วนของเอ่ออาวุธปืนนะครับ เราจะใช้นะครับ ก็ต่อเมื่อมันมีเหตุจำเป็นจริง ๆ นะครับนะเราจะไม่ควรใช้นะครับ ทางบริษัทเน้นขู่เป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ใช่ว่าจะไม่เอ่ออนุญาตให้ใช้อาวุธปืนนะครับ เพราะว่าสมมุติถ้ามีเอ่อเหตุจำเป็นสำคัญขึ้นมานะครับ อย่างเช่นโจรจะเข้ามาจี้ปล้นเนี่ยทางธนาคารนะเราจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าคนพวกนี้จะไม่ใช้อาวุธมีดนะครับ โดยส่วนใหญ่หรือไม้นะครับเขาจะใช้อาวุธปืนนะครับนะผมแนะนำถ้าเกิดเขาใช้อาวุธปืนมาหรืออาวุธมีดนะครับ ที่จะสามารถทำให้เราเอ่อเสียชีวิตได้นะครับเราก็ควรจะตอบโต้ได้นะครับนะปืนทุกกระบอกนะครับที่ธนาที่ทางธนาคารให้เนี่ยต้องบรรจุกระสุนปืนพร้อมตลอดเวลานะครับนะอย่างที่บอกเน้นย้ำนะครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องไปแตะไม่ต้องหรือไปจับมันเล่นนะครับเพราะหลายท่านบางคนชอบไปจับเล่นนะครับนะอันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากนะครับ ต่อไปในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้นะครับ วิธีทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ดูแลเบื้องต้นให้ในภายหลังนะครับ อันนี้คืออาวุธปืนของรปภของการ์ดธนาคารที่ต้องมีทุกคนนะครับ ครับที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าอุปกรณ์ของการ์ดธนาคารนะครับ ควรจะมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าท่านใดสนใจจะทำเหมือนผมก็ได้นะ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เพราะว่า เอ่อบางท่านก็คิดว่าอันอาจจะเยอะเกินไปอาจจะดูเวอร์เกินไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็แล้วแต่นะครับแต่ผมแนะนำว่าถ้าเรามีไว้มันก็อุ่นใจนะครับสามารถช่วยเราได้นะครับอุปกรณ์บางอย่างนะครับเอ่อ เรามีติดตัวไว้นะครับดีกว่าที่เราจะใช้นะครับแล้วไม่มีนะครับก็ท่านใดสนใจอยากจะต้องการเอ่อเอ่อเป็นแนวทางนะครับก็สามารถทำได้เหมือนผมนะครับก็ลองไปหาซื้อดูนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับลงทุนนิดนึงครับเพื่อชีวิตของเรานะครับเพราะปัจจุบันในสมัยนี้นะครับธนาคารนะครับเป็นเป้าหมายต้นๆนะครับ ของการเอ่อการจี้ปล้นนะครับอ่าและการจี้ปล้นธนาคารนะครับตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่คุณจะเห็นได้ว่า โจรที่ใช้เนี่ยหรือคนที่จะเข้ามาปล้นเนี่ยไม่ได้ใช้อาวุธมีดอย่างเดียวนะครับหรือไม้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นอาวุธปืนนะครับนะไม่รู้ปืนจริงหรือปืนปลอมนะครับเราก็ต้องระมัดระวังตัวไว้ก่อนนะครับในการทำงานครับเป็นการ์ดนะครับหรือเป็นรปภให้กับธนาคารนะครับก็ประมาณนี้แหละครับอ่าแล้วก็ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับที่จะร่วมงานกับทางบริษัทนะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับรายละเอียดการสมัครนะครับนะคร่าวๆก็คือเอ่อรับเฉพาะผู้ชายนะครับแล้วก็เฉพาะในกรุงเทพในปริมณฑลเท่านั้นนะครับนะไม่รับต่างจังหวัดนะครับเราไม่มีที่พักนะครับสนใจก็ลองติดต่อได้จากเบอร์โทรที่ผมได้ให้ไว้นะครับผมหรือว่าเอ่อ add ไลน์ ไอ ดี ไลน์มานะครับผมก็มีให้ทุกคนดูอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วนะครับวันนี้ทางผมนะครับ GuideNicky ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับนะได้เจอกันใหม่ครับ